เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่ายังไงดี เป็นวิดีโอใช่แล้ว เป็นวิดีโอที่ผมและเพื่อนๆผมได้ไปภูชี้ฟ้ามานะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไอ มาอัดลงในวิดีโอแบบนี้ อัดเสียงของผมลงในวิดีโอแบบนี้ เพราะว่าไอตอนนี้ผมแบบว่ายังไงดี เฮ้อ โอ้ยยังไงดีผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงดีครับ เอาเป็นว่าเสียงตอนที่ผมทำวิดีโออยู่เสียงมันเกิดหายนะครับ ผมกับเพื่อนๆเลย เอ้ยผม ผมเป็นที่เป็นคนตัดต่อวิดีโอนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูนี่ก็เลยต้องมาอัด ใส่ไมค์แบบนี้อีกรอบนึงนะครับ และที่ ไอ ที่พวกผมและเพื่อนเอ้ยที่ผมและพวกเพื่อนๆทุยที่ผมและพวกเพื่อนๆนี้ได้ไปภูชี้ฟ้ากัน ก็ได้อัดวิดีโอให้ เพื่อนๆได้มาดูกันด้วยนะครับ ก็คนขับรถที่เห็นข้างหน้าผมนี่คือชื่อเบียร์นะครับ และอีกสองคนคนซ้อนนี่ชื่อโฮสและคนขับชื่อไอ้ไทม์นะครับ พวกเราก็ไอ้ได้มา เที่ยวเล่นภูชี้ฟ้าไอ้ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากเลยนะ ถ้ามาถ้าถ้าถ้ามาดูจริงๆนะครับ มันก็จะสวยมาก วันที่เราไปภูชี้ฟ้าคือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี สองห้าห้าห้า นะครับ ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็คิดว่าจะไปก็ไปเลยครับ แต่เส้นทางตอนที่พวกเราได้ไปนี่ก็ <coughs> ยากลำบากพอสมควรเลยนะครับผม ก็ อืม ถ้าตอนถ้าเอ๋ถ้าเสียงไม่หายนี่ตอนนั้นผมพูดมากนะครับ ผมจำได้ผมพูดโคตรเยอะเลยนะ ก็ ดูดูไปผมก็จะแนะนำไปนะครับ นี่ก็เป็นวิวจากไอ้ ดอยภูชี้ฟ้านะครับ ดอยภูชี้ฟ้าที่ กำลังจะไปกันอ่ะ ตอนตอนนี้ไปจากภูชี้ฟ้าก็ประมาณไอ้ห้าสิบกว่ากิโลนะครับ ก็ คิดยังไงที่ถ่ายเหรอครับ ก็ อยู่ดีๆก็คิดได้ก็เลยอยากจะถ่าย อยากจะถ่าย ถ่ายเล่นๆนะครับ ถ่ายลงเล่นๆนี่แหละ ก็ ถ้าจะอัพลงแบบไม่มีเสียงเลยมันก็ อืม มันก็จะ มันก็จะมี dislike bar เลยนะ ผมกลัว ผมกลัวแบบนั้นล่ะ โอ้ย ยังไงดี วิวที่นั่นสวยมากครับ ผมยอมรับเลย ไอตอนตรงพระอาทิตย์ตกดินก็สวยนะ ก็ตอนนั้นผมก็พยายามถ่าย ถ่ายแบบว่าให้แสงมัน ถ่ายให้ภาพชัดที่สุดอะที่จะทำได้อะ โอเค แถวนี้ก็จะเป็นที่ทำกินของพวก ชาวเขาชาวดอยนะครับ ก็ ไอ ใคร ใครที่สนใจจะไปภูชี้ฟ้าก็ไปกันได้นะครับ สวยนะ สวย มีหมอกก็ สวยเหมือนกันนะครับ ทะเลหมอกอะผมชอบที่สุดละ เดี๋ยวท้ายๆคลิปคงจะ มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูสักเล็กน้อยนะครับ มีมีแน่นอนมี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 จะพวกวิวเหรอครับ ก็ตอนนี้ก็ ก็ชมสิ่งที่ผมได้ไออัดคลิปลงก่อนนะครับ โอเค
มองออกไปรอบๆตัว เจอผู้คนตั้งมากมาย แต่ไม่มีเลยสักนิดใครสักคนจะคิดอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ต่างไป ตื่นตอนเช้าก็ทำงาน ออกไปเจอกับความวุ่นวายวกวนสับสนเหลือทนเกินกว่าชีวิตคนหนึ่งคนจะทนรับไหว ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตดีๆมันอยู่ที่ไหน รักที่มีให้กันบนโลกกลับหายไป หายไปอยู่ที่ไหน ทำไมคนบนโลกต้องเป็นอย่างนี้ช่วยทำอะไรดีๆขึ้นมาสักอย่างก่อนมันจะสายก่อนที่โลกจะสลายก่อนความรักจะจากเราไป ส่งความรักให้ใครสักคน หยุดได้ไหมที่แค้นเคือง หยุดได้ไหมทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจ ปรับกันคนละนิดขยับเข้ามาใกล้ชิดอาจทำให้ปัญหานั้นคลี่คลาย เปลี่ยนได้ไหมถ้าไม่ดี อยากให้พอสักทีเรื่องราวมากมายหยุดจะได้ไหมเปลี่ยนให้โลกกลับสดใสเติมหัวใจให้เต็มด้วยรักโอ้โอ้โอ้ ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตดีๆมันอยู่ที่ไหน รักที่มีให้กันบนโลกกลับหายไป หายไปอยู่ที่ไหน ทำไมคนบนโลกต้องเป็นอย่างนี้
โอเค ตอนนี้ก็เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณอีกเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมก็ไม่ทันดูเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็เอาเป็นว่าผมก็จะไอ อธิบายตรงนี้กันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านไอ อะไรสักอย่างแหละช่างเถอะ ก็ตรงนี้ผมเอะใจได้ว่าผมสวัสดีกับคนคนหนึ่งว่า นี่สวัสดีนี่เขาก็เล่นด้วยนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเล่นด้วยกับผมทำไมนะ ก็ไอ อีกไม่กี่นาทีผมก็เอ้ยไม่ใช่ไม่อีกไม่ทุย ไม่ใช่สิครับ ก็เหลืออีกไม่กี่ ชั่วโมงผมก็จะไปถึงที่พักกันแล้วนะครับ ที่พักก็คือไอยอด เอ ที่พัก เอจุดจุดนะครับ จุดท้ายๆอ่ะจุดท้ายๆของภูชีฟ้าครับ ผมได้นัดกับพวกไอ้รุ่นพี่ไว้นะครับ ไม่ใช่สิ เพื่อนของผมได้นัดกับรุ่นพี่ไว้ เออใช่ละแบบเนี้ย อ๋อ ตอนนี้ก็ไอ้ ถ่ายเหี้ยเลยวะ <laughs> อ๋อ น่าจะเป็น อ๋อ ผมตอนนั้นผมก็ขนโซดาไปด้วยใช่ละนี่โชว์โซดานี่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 โซดาโซดา ผมก็ทำโซดาร่วงไปอันนึงนะครับ แล้วผมก็สัญญาไว้เลยว่าผมจะรักรักโซดาขวดนั้นตลอดไปนะครับ ทุย <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะ ผมก็จะทักมาเป็นช่วงๆ เองละกันนะครับ
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกทุกสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อจุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอกคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือ เกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกช่างทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงแต่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอกคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกันเราเมื่อไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ผ่านพบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง
ได้มาพบเธออีกครั้ง จากวันนั้นที่เธอมาก่อน อยากจะทัก แต่สักพัก เธอก็ยิ้มแล้วกลับไป คนมันเยอะแบบทุกครั้ง อยากจะเดินเข้าไปไกลๆ ติดตรงนี้ ติดตรงไหน ติดที่เราไม่มั่นใจ หากเราแค่เฝ้ารอ ก็คงต้องเสียใจ เธออยู่ตรงนั้นไง ลองเข้าไป เราอาจจะมองกันนานแล้วจังหวะไม่ดี แค่เท่านั้นฉันกลัว และไม่รู้ทำอย่างไร เราอาจไม่คุยกันนานแล้วจังหวะดีๆที่เราได้พบกัน รู้ไหมฉันกำลังหวั่นไหว ได้มาพบเธออีกครั้ง จากวันนั้นที่เธอมาก่อน อยากจะทัก แต่สักพัก เธอก็ยิ้มแล้วกลับไป หากเราแค่เฝ้ารอ ก็คงต้องเสียใจ เธออยู่ตรงนั้นไง ลองเข้าไป
โอเค ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คงใกล้จะถึงจุด ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จุดที่หมายของพวกเรานะครับ บนยอดดอยภูชี้ฟ้า จะเป็นอย่างไรก็อีกไม่กี่ทีก็จะได้ชมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ผมจำได้ว่า อ่า ผมและเพื่อนๆของผมก็เลยลงมาโทรนะครับ ว่าพวก พวกเราจะถึงที่หมายกันตอนหมดไหนกี่โมงนะครับ ที่ท่านพวก พวก <laughs> ที่พวกคุณได้เห็นข้างๆนั่นก็เป็นไอ้เพื่อนของผมนะครับ และ ที่เห็นนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแถวๆภูชี้ฟ้ากันนะครับ ก็ เฮ้ยยังไงดีวะ ก็ผมก็เป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งเนาะ พูดก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวอะไรสักเท่าไหร่ ทุย โอ้โห มันลิ้นมันพันกันนะครับ มัน ยังไงดีก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็ผมก็จะค่อยๆบรรยายไปแล้วกันนะครับ ก็ พวกเพื่อนๆของผมก็กะจะไปกินเลี้ยงกันอะไรประมาณนี้ครับ ใช่แล้วครับ กินเลี้ยง ใช่ละ กินเลี้ยง วันนั้นนะครับ รู้สึกว่า เอ่อ เป็นวันที่ผมจะจำไปชั่วชีวิตเลยนะครับ เพราะว่า พวกเขาได้ เอ่อ กินนะครับ กินแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับ แต่ ผมไม่ได้กินครับ พวกที่ไม่ได้กินคือไม่ได้นอนเลยนะ เพราะว่า เอ่ ในเต็นท์มันมีแต่ เออไม่อยากจะพูดนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ ก็ ไอ เดี๋ยวผมก็จะตัด เอ้ไม่ใช่ตัดสิก็จะไอ โอ้เดี๋ยวผมก็จะข้ามไปเลยกันนะครับ
นั่งเพียงคนเดียว ใจมันก็ลอยกลับไป มีคนหนึ่งที่ฉันนั้นรักหมดใจ แต่เขาจากไป และฉันยังคงนั่งตรงมุมเดิม ยิ่งเติมให้เหงา จับใจ เตือนตัวเองแต่มือมันพลากอดไป ก็รู้ดึกไป ขออภัยก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง
โอเคครับ ตอนนี้ก็พวกเราก็ใกล้จะถึงจุดที่หมายกันแล้วนะครับ ก็บริเวณที่ผ่านมาที่พวกเพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็ ไอจะมี ยังไงดีจะมีของขายอยู่ข้างทางนะครับ ก็เนี่ยครับก็ ไอหลังด่านตรวจก็จะเป็นไอที่ขึ้นไปยอดดอยแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่พวกเรามามารอกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็ มาทำไมมามาไวจังวะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็เออเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็คงจะเป็น ถ่ายจากจุดตอนเย็นนะครับ มันภาพไม่ค่อยเห็นนะครับ ตอนนั้นผมคงจะสคริปต์ไปด้วยนะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็ อะไรเนี่ย มาถึงไอ จุดไอ ไคลแม็กซ์แล้วนะครับ คือตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะ น่าจะสี่ทุ่มเออ น่าจะสี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ เป็นเวลาที่ผมนั้นกับไอ้เพื่อนๆเนี่ย ก็จะ เออพูดคุยกันฮาเฮซับเรเฮฮากันนะครับ ก็ผมก็จะพยายาม หลังจบคลิปเอกหลังใกล้จบคลิปผมก็จะไอ้อะไอ้นำรูปมาลงให้เพื่อนๆได้ฟังนะเอ็มเอไม่ได้ฟังสิ ไม่ให้ดูกันนะครับ ว่าไอ้บนยอดดอยนั้น สวยนะครับ ผมว่าสวยสวยจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมคงไอ้ถ่ายอะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับ รีบหน่อยเหอะ โอ้โอ้ผู้นะครับบนดอยเอ้ยบนดอย บนภูเขานะครับไอ้ ทุยบน บนบนดอยเอ้ยบนดอยอะไรผมจะเรียกบนดอยแล้วกัน บนดอยนี่ก็มีผู้ขายด้วยนะครับ ราคาประมาณ แปดสิบบาทนะครับ อืม มีอะไรก็เตรียมขึ้นไปเองนะครับ อย่าซื้อที่ข้างบนนะครับ มันแพง ผมรับประกันเลย ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงบ่ายวันหนึ่งที่ร้อนแดดถึงยามเย็นก็ยังจางหาย จันทร์เต็มดวงที่สวยงามแต่ในคืนที่ข้างแรมแสงดวงจันทร์ก็ลบเลือนไป วันที่เราได้รู้จักวันที่เราได้พบกันฉันและเธอสุขใจแค่ไหน ในวันหนึ่งที่ต้องลาอาจจะมีคราบน้ำตารักที่ยังไม่ลบเลือนไป จะมีถ้อยคำบอกลาภาษาใดๆที่จะแทนด้วยความรู้สึกเรื่องในใจที่ฉันอยากจะฝากไว้ ต้องบอกลาผ่านเพลงนี้แทนความในใจจากฉันโอ้ฝากเป็นเพลงสุดท้ายที่เราจะได้พบเจอกันเพลงเดียวเท่านั้นอยากให้เธอเป็นคนเก็บไว้ทุกความทรงจำผ่านมาจนนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาที่เราต้องร้างไกล นาฬิกาที่หมุนเวียนใจคนเราที่แปลเปลี่ยนเรื่องดีๆที่ยังเก็บไว้ แสงอาทิตย์ที่สวยงามผ่านราตรีที่ยาวนานถึงเวลาจะพบกันใหม่ จะมีถ้อยคำบอกลาภาษาใดๆที่จะแทนด้วยความรู้สึกเรื่องในใจที่ฉันอยากจะฝากไว้ ต้องบอกลาผ่านเพลงนี้แทนความในใจจากฉันโอ้ฝากเป็นเพลงสุดท้ายที่เราจะได้พบเจอกันเพลงเดียวเท่านั้นอยากให้เธอเป็นคนเก็บไว้ทุกความทรงจำผ่านมาจนนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาที่เราต้องร้างไกล จะร้องให้เธอเป็นเพลงสุดท้ายที่เราจะได้พบเจอกันเพลงเดียวเท่านั้นอยากให้เธอเป็นคนเก็บไว้ทุกความทรงจำผ่านมาจนนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาที่เราต้องรักไกลโอ้ฝากเป็นเพลงสุดท้ายที่เราจะได้พบเจอกันเพลงเดียวเท่านั้นอยากให้เธอเป็นคนเก็บไว้ทุกความทรงจำผ่านมาจนนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาที่เราต้องรักไกล เพลงสุดท้าย ความทรงจำจบเพลงนี้ไม่มีอีกแล้ว